ไม่รู้จะตอบยังไงคุณหมอฟ้าบอกว่า
ค่ะ
ความรักกับลูกโป่งเหมือนกันยังไง
อันนี้คำถามชาวเหรอคะ
คำถามชาวหรือเปล่าหรือคำถามอะไรนะคะ
ความรักกับลูกโป่งเหมือนกันยังไงเหรอ
มันจะเหมือนกันยังไงเนี่ย มีใครช่วยทางบ้านตอบมาไหม
ลอยลอย คือยังไงอะลอยลอยแล้วล่อง ไปในอากาศเหรอ
<laughs> เอาเป็นว่า
หรือว่ายังไงมันทำให้แบบฟูใจฟูอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันยังไงเนี่ยตัวคนถามก็ไม่ได้บอกมาว่ามีอะไรเพิ่มเติมบอกมาว่าความรักกับลูกโป่งเหมือนกันยังไงมันเป็นยังไงนะทางบ้านถ้าหากว่ามีใครมีไอเดีย
ใครรู้ก็ช่วยตอบหน่อยนะ
ใครรู้ช่วยตอบเด็ดๆมาหน่อยนะคะอ่ะ มีคำตอบที่กดไลค์ให้เลยนะคะถือว่าเป็นคำตอบหนึ่งที่โอ้โห
ค่ะ
เทคะแนนให้เลยค่ะอ่านชื่อเฟซผิดนี่ขออภัยจากคุณอิงซิสหรือเปล่าเนาะน่าจะใช่เนาะตอบดีมากคุณหมอฟ้าบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่า
ค่ะ
เราตั้งโจทย์ว่าความรักกับลูกโป่งเนี่ยมันเหมือนกันยังไงจากทางบ้านคำตอบก็คือว่า
อืม
ความรักกับลูกโป่งเนี่ยทำให้ใจพองโตเหมือนลูกโป่งถ้าให้รักมากเกินกว่าที่อีกฝ่ายต้องการรักจะพังก็เหมือนลูกโป่งแตกค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในมุมมองคมกริบตบมือให้เลยนะคะก็ถือว่าก็ใช่เนาะบางทีรักมากไปมันก็ทำให้ความรักมันพังลงได้เช่นเดียวกันอันนี้คุณอับดุลลอฮ์ก็ฟังเรื่องนี้ได้นะ
แหมคมกริบ ค่ะ มันเป็นเรื่องความพอดีแหละนะอืมใช่เป็นเรื่องความพอดีเป็นเรื่องความพอดีซึ่งแต่ละคู่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึกดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่องลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทางโทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้